ที่พามาเบิ่งไก่ครับ ไก่ที่ปล่อยผสม ผมสิมี สิมีไก่ไก่ขังผสม ไก่ขังผสมนี่คือ อ่า เราอยากได้พ่อใด อยากได้แม่ใดก็คือเอาไปขังขังผสมเลย แต่ว่าไก่คุ้มคอกอยู่นี่ อันนี้คือลุ้นเอาว่าลูกสิออกมาจั่งใด แต่ว่าตอนนี้ ชุดนี้ลูกป่วย ป่วยฝน นี่นะครับ อันนี้คือตัวคุ้มคอกครับ สภาพก็สิ สภาพก็สิบ่งามจักหน่อย เพราะว่าคันปล่อยมันเป็นจั่งซี้แหละไก่ปล่อย ขนหัก ขนขาด นี่ครับ กำลังฟื้นครับ กำลังถ่ายขนกัน ฝนตกคัก อันนี้คือ ตัว ตัวคุ้มฝูง นี่แหละคือ ตัวแม่เนี่ย แม่เขาเนี่ย แม่เขานี่สิเป็นลูกบักหลอด ชุดที่สาม พ่อนี่สิเป็นบักสิงโต สิงโตนี่สิเป็นร้อยเตี้ย นี่นะครับ ก็สิ เอ่อ โทรมจักหน่อย อันนี้คือไก่คุ้มฝูง ไก่คุ้มฝูงครับ อันนี้ อันนี้แม่ แม่เขาบอกอ่อน ผมปล่อยไว้ให้เราออกมากินแมงกินหยังให้เราสมบูรณ์ก่อนจั่งค่อยได้ขัง ที่เอาใส่ เนี่ย หางขนยังกำลังขึ้น แต่ว่าก็หน้ายังซีดอยู่ หน้าก็ซีดอยู่ นี่คือไก่น้อยชุดนี้ครับ บ่รู้ว่าเหลือเท่าใด หมาก็เข้ามากัด ตายมือละตัวละตัว นี่ครับ ผมก็คือปล่อยจั่งซี้ล่ะ อิหยังจั่งซี้ อันนี้ก็จักสิใหญ่รึบ่ใหญ่ อันนี้ตัวผู้คือกันก็สิได้ซื้ออั่นไบโอมาใส่ผสมน้ำให้เขากินอยู่ครับ แต่กี้หลายกว่านี้ครับ เทิงหมาเข้ามากัด ยามผมบ่อยู่หมาก็เข้ามากัด แล้วก็ตายไปแหน่ อืม ชุดนี้น่าสิด่าง กับผมมีพ่อไก่อีกตัวหนึ่ง บักอันนี้คือยาวครับ นี่บักอันนี้ มันเก่งบักอันนี้ น้ำสองปีแล้วมันก็บ่ตาย ผมเลยปล่อยมัน สูง สูงยาว ลูกด่าง เนี่ยครับ ไก่ตัวนี้ไก่แม่ตัวนี้ ผมจะเอาผสมนี่คือลูกเขา เลี้ยงลูกดี ไก่แม่ตัวนี้เลี้ยงลูกดี เลี้ยงลูกใหญ่แล้วยังบ่ปาลูก ทุกรุ่นเลย แต่ว่าชุดบางนึงนี่น้ำท่วมเรา ลูกเราก็ตายไปหลายแต่ว่าลูกเราออกกัน เป็นลูกหลอดครับ ลูกเราออกสี หวายหลายผมเลยชุดเนี่ย ชุดนี้ว่าสิลองใส่กับ ลองใส่กับบักอ่อนเบิงนี่ละแม่นี่ละ นี่ละแม่นี่ละ เนี่ยอะไรกันล่ะไปแล้ว นี่นะครับ อยู่ใกล้น้ำครับอยู่ใกล้น้ำก็สิมีแมงมี เขียดมีหยังให้ไก่กิน ตัวนี้ก็ว่าสิผสมกับบักอ่อนครับ พอเวลากินข้าว นี่คือพอพันธุ์ปล่อย ปล่อย อันนี้ไก่นุ่ม ยิงน้อยสีได้ขัง อันนี้ น้องบักอ่อน เดี๋ยวสีได้ขังคือกัน พอเวลากินข้าวครับนี่พอเวลากินข้าวผีมายุ่งสิ หมากับพ่ยันเขาก็เลยกัดเดะ นี่ครับแม่นี่แหละเสียวเซฟอ่อน เป็นลูกหลอด โครงสร้างเงี้ยวๆโครงสร้างเขามาทั้ง ระยองครับไปแม่ นี่สายเหลือดทางระยองผมคิดว่ามันจะใหญ่นะ มาแล้ว ก็หยุดยาว ช่วง ยี่สิบแปดถึงสองนี่แหละครับผมสิกลับมาผมจะมาเห็ดคอกผสม ผมสิขังไก่แม่ แต่ว่าตัวผู้นี่สินอนซุ่ม สิปล่อยยามมื้อเช้ากับตอนเย็น สิปล่อยเขาเขากรงไก่แม่แต่ว่ากรงให้เบิ่งบ่ได้ครับ อ่ามันผิดกฎทาง YouTube นี่ครับไก่ตัวนี้ กำลังสมบูรณ์ครับลูกก็ใหญ่แล้วบ่มีลูกนี่ สามสี่เดือนแล้วมั้งแท่งสีเลย นี่ลูกเรา แต่ว่าต้อง ต้องเอา หัวอาหารหมูให้กินจักหน่อยกัน บำรุงโครงสร้างหน่อยกัน โอ้ไก่หลายครับ แต่ว่าบ่งามจักตัว ไก่นี่ว่าเลี้ยงไก่นี่หลายโพดแต่ว่าบ่งาม มันก็เลยบ่กล้าเอาให้ครับเอาให้ไปแล้วมัน แต่อยู่นี่ก็ เพราะจะว่าจักรุ่นจังค่อยพ้อมา โตสองตัวจั่งซี้แหมครับผมก็เลยบ่กล้าให้วน นี่ครับ อยู่ดีๆก็สีหลุด อยู่ดีก็สีหลุดอัน ดอกหมากออกมา พูดล่ะ ไก่นี่หลายโพด ซุ้มในคอกก็มีแต่เอาให้เบิ่งบ่ได้ครับมันผิดกฎ YouTube เอ่อ นี่แหละครับก็ ถือว่าจักสิแข็งแรงหรือบ่แข็งแรงฝนมามื้อหนึ่งนี่โอ้ย พากันตายหลาย ไก่แม่ก็มีแต่ชุดเก่าๆครับชุดเฒ่าๆมีแต่บักสามปีสี่ปีขึ้นไปเลย มันก็เลยเป็น จ่ายลูกจั่งใดดอก ตอนนี้ก็มองๆหาไก่แม่จากซุ้มอื่นมาอยู่ครับจากสายอื่นมาอยู่ ผมว่าสิเอาไก่ผู้เขาซุ้มตัวหนึ่งเอามาผสมกับไก่แม่ที่อยู่มีที่เจ้าของมีนะครับมันก็มีชุดวัยรุ่น ชุดไก่สาวชุดไก่ อ่าพอสิผสมได้อยู่ ไก่เฒ่านี่สิแล้วแต่เลาสิผสมเลยครับผม เอาให้ตัวเหลืองๆนั่นล่ะ คุมเลยได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้ กับอีก อันหนึ่งก็คือสิเอาไก่แม่จากซุ้มอื่นล่ะครับเข้ามาอยู่ เอามาผสมกับข้าวบักอ่อนข้าวบักเม่า ลูกบักหลอดชุดหลังๆก็สามโลสองสามโลสามครับน้อยๆแต่เอาให้เบิ่งบ่ได้ครับมันอยู่ในซุ้ม นี่ครับผมมีปล่อยสองตัวนี้คุ้ม บักนี้นี่สูงยาว คือเจตนาผมผมอยากได้ไก่ด่าง ผมมักไก่ด่างผมก็เลยไอ้นี่เราเป็นลูกเลี้ยงได้เนี่ยครับ ลูกเลี้ยงแต่ว่าพ่อแม่เป็นเหลียงแล้วออกด่างหลาย ใกล้สามปีกว่าแล้วนะ ตกน้ำก็บ่ตายครับลอยน้ำขึ้นขึ้นได้เก่งแล้วเก่งผมก็เลยบ่ขังแล้ว แล้วเราก็บ่เลาะซุ่ม อันผู้นั้นเราเป็นไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มกับขังนี่ อันนี้นะครับอันนี้คือคุ้มฝูง ลูกไส้บักสิงโต สิงโตกับส้มครับแล้วนี่ ช่วงเย็นๆครับ อันนี้ก็สมาชิก สมาชิก ไปกินของกัน อันนี้ก็เก็บมาได้แต่ข้างถนนเงื่อนครับนี่น้อยๆนี่ ปีนี้เก็บแมวมาได้เก้าตัวแล้วอยู่ข้างถนน เทิงกอดกันอยู่ กลางถนนก็มีเก็บมาได้เก้าตัว แต่ปีนี้ ที่ตัวสัตว์ นี่เอามาเลี้ยงอยู่ใส่กับไก่นี่แหละ นี่ครับ ก็อยู่ร่วมกันจั่งซี้แหละครับ ไก่กับแมว อันนี้คือน้องไส้หลาบัก ออน มันชื่อบักออน ผมคิดว่าสิบ่ใหญ่เด้อครับบักนี้ ลูกหาตัวเหลือมันตัวเดียวครับหมากันหมากัดหมด มันรอดก็เพราะว่ามันนอนมันนอนน้ำตึงเถียงนากับแมว มันอยู่กับแมวมันเลยรอดหมู่สี่ตัวนี่ตายหมดหมากัด บรรยากาศของเลี้ยงไก่ครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็อยู่นี่แหละครับ อยู่นี่ได้สี่ปี ปีที่เขาปีที่สี่น้ำท่วม ปีที่สี่ปีที่ห้าน้ำท่วมก็เลยต้องย้ายบ้าน ก็เลยเหมือนตอนนี้เหลือแต่ไก่ แต่คนนี่ก็มานอนนี่อยู่ผูกอูนอนนะครับเรือนนี่ซ่อมบ่แล้วเลยน้ำท่วม นี่นะครับ อุดมสมบูรณ์ครับก็มีเขียดมี หนึ่งเรือนผมอยู่ น้ำท่วมพุ่นเด้ครับท่วมหลังคาพุ่นเด้ครับ น้ำมันมา นี่คือหม่องไก่ นี่หมามันเข้านี่ครับมากัดไก่ ไก่ตายไปหลาย เลยอ้อมไว้จักสิอยู่บ่อยู่